ติ่งไม่เคยเห็นนักแสดงซีรีส์ตัวท็อปอยู่รวมกันในซีรีส์เรื่องเดียวเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคน line up คอนเทนต์ซีรีส์เกาหลีใหม่จาก Disney Plus ค่ะ
내 얘기를 듣게 되면
เปิดมาด้วยไอยู
넌 완전히 다른 세상을 보게 될 거야.
ฮอนบิน ซูจี
기다리고 계십니다.
มาแล้วค่ะอีดอู
다시 돌아오게 될 거라더니 아주 딱 맞췄어.
คิมซันโฮ ตาแตกกันเลยทีเดียวนะคะ line up เวอร์จริง
공개하겠습 니다.
ดูเบียนูซอกดิ king สุดๆ
신기 충만한 분들 모셔왔구나.
압도적이다, 압도적.
ไม่เคยเห็นวาไรตี้ร่างทรงที่จริงจังขนาดนี้มาก่อน
사랑해. 사랑해, 참아.
앞으로 잘해봐요, 우리.
อีเซเคียวน่ารักมาก
대곤부인이 될
โอ้
채비를 하라.
เคมีเคใจเบียนูซอกอายุคือทำคนดูตายได้เลย
금 계량 1,500억.
누구도 어딘지 알면 안 돼.
잘 들어, 정지한. 이 제부터 넌
มาแล้ว จองเจียง
스스로 살아남 아야 해.
คุณอา
니들 업그레이드 했네.
เท่กว่าเดิมนะเยน้องยิงเก่งค่ะ
내가 세훈이 구해야 돼.
ว้าว
우린 알고 구라는 거야.
Made in Korea ของฮอนบิน
저한테 기가 되라는 겁니까?
ซีซั่น2มาปลายปีนะ นี่ดูจักรพรรดินี
황호 와 이혼을 해야겠다.
โอ้อียองซอกหล่อแบบ
그것은 사람 마음을 움직이는 힘이 있어.
โอ้ คิมซอนโฮ เป็นจิตรกร กับแวมไพร์สาวสวย
끝까지 그 것을 믿지 마.
왜? 나한테 현혹될 것 같은가?
เป็นแวมไพร์สาว ถือบุหรี่ได้สวยสุดๆไปเลยเป็นไง line up ตาแตกมากไอยูเป็นสาวแชโบค่ะทายาทเศรษฐีที่ไม่มีศักดินานางอยากได้ศักดินาก็คือการได้แต่งงานกับเจ้าชายก็คือบยอนอูซอกเป็น line up ที่เวอร์มากเรื่องนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะร้องไห้นะคะติ่งได้ดู teaser มาแล้วก็คือเป็นแนวโรแมนติก กุ๊กกิ๊กเป็นความรักที่นางเอกพยายามพิชิตใจพระเอกอะเพื่อที่จะได้แต่งงานกันเราไม่ต้องห่วงเลยว่าเฮ้ยเราจะร้องไห้หรือเปล่าไอยูเรื่องนี้ฉีกจากเรื่อง Tangerine แน่นอนอีกเรื่องที่ติ่งคาดหวังคือ Portrait of Delusion ค่ะที่ได้ซูจีมาคู่กับคิมซอนโฮปีนี้เราจะได้ดูพ่อหนุ่มรักยิ้มของเราอีกเรื่องแล้วนะคะเรื่องนี้สร้างจากเว็บตูนค่ะถอดมาจากเว็บตูนเป๊ะๆเลยคือซูจีเป็นแวมไพร์สาวที่จ้างจิตรกรไส้แห้งมาวาดรูปในโรงแรมจิตรกรไส้แห้งของเราดันไปรู้ความลับบางอย่างอันนี้ไปตามอ่านเว็บตูนได้หลายคนบอกว่าสนุกมากแล้วมันเป็นคู่ที่ติ่งจิ้นมาตั้งแต่ Start Up คืออีฉันอยู่ทีมพระรองในที่สุดเขาก็ได้เจอกันในเรื่องนี้แล้วค่ะอีกเรื่องที่ line up ซึ่งเวอร์วังอลังการตาแตกแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะทำถึงขนาดนี้ก็คือ TheRemarriedEmpress ค่ะที่ได้นักแสดงตัวท็อปมาก็คือจูจีฮุนชินมินอาอีเซยองแล้วก็อีจงซอก4คนนี้ติ่งรักทั้งหมดเลยแล้วเขามาอยู่รวมกันในเรื่องเดียวอ่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ King กับราชินีที่เขาเคียงคู่กันอยู่ดีๆ วันหนึ่ง king นอกใจไปรับพระสนมมา และทำให้ queen เหวี่ยงนะคะ queen ก็เลยหย่าไปแต่งงานใหม่ ผู้ชายคนใหม่ ผู้ชายที่ดีคือผู้ชายคนใหม่ก็คืออีจงซอก teaser เวอร์มาก พระราชวังรถม้า ชุดนาเวีย ชุดนางเอก พี่จูจีฮุนเคมีอีเซยองก็คือแบบร้ายแล้วติ่งเชื่อว่าอีเซยองเล่นร้ายได้ดีมาก แอบบอกหน่อยนะคะ ทางเราได้มีโอกาสเจอนักแสดง แล้วได้ไปขอลายเซ็นพี่จูจีฮุนกับอีเซยองมาแล้ว บอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องคาดหวังนะคะ ดีต่อใจแน่นอน อีกเรื่องก็คือ A Shop for Killer 2 อีดงอุกมา confirm เองว่าภาค 2 มันแน่นอน เพราะว่าคุณอากับคุณหลานเขา tag team กันไปบูแล้วล่ะ คาดหวังรอคอยเรื่องไหนกันบ้าง ตอนนี้ยังไม่ confirm วันออกอากาศนะคะ แต่ได้ยินข่าวลือแว่วๆมาว่า PerfectCrown จะ on ในช่วงเดือนเมษายน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติ่งจะมาอัปเดตอีกที ทุกคนรอปักหมุดรอคอยที่ช่องติ่งรีวิวได้เลยค่ะ